ตอนที่เริ่มขายของได้จาก TikTok ใช้เวลานานไหม
ประมาณเดือนเดียวค่ะ คือหนูอะจะทำบัญชีทุกวันทุกเดือนเลยเปรียบเทียบกันได้ง่ายว่าแบบเดือนเดียวอะมันสามารถแบบพุ่งเลยอะปกติขายออนไลน์ได้รายได้แบบหลักพันแต่พอแบบพุ่งหรือคลิปปังหรือเป็นไวรัลอย่างเงี้ยค่ะมันก็เพิ่มเป็นจากพันเป็นหมื่นเลยต่อวัน
อืม
คือหนูจะแบบโฟกัสผลลัพธ์สุดท้ายเลยว่าเราได้อะไรสาเหตุที่หนูมาทำ TikTok อะที่อย่างยุคเนี้ยที่ Facebook ad ค่า
อืม
ad แพงแล้วก็
อืม อืม
ad โดนปิดอะ
อืม
แล้วหนูสร้างตัวตนมาตลอดระยะเวลา สาม ปี ช่วงปีที่แล้วอ่ะหนูมาจริงจังกับเรื่องยิง ad ทำโฆษณาค่ะ แล้วมันดันปังปังแล้วแบบร้อยร้อยบ้านร้อยบ้านต่อวันอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าการยิง
อืมอืม
ad เป็นหลัก แล้วรู้สึกว่าเอ้ยสร้างตัวตนอะทำบ้างทำบ้างอ่ะพักผ่อน
อืม เหนื่อยแล้ว เออ
หนูก็เลยโฟกัสตรงนั้นเป็นหลักเลย แล้วก็คิดว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป
อืม
มันมีช่วง ad แพงหนูก็เอ้ยลองสู้ แต่พอที่ peak สุดอะยิ่งกว่าโควิดมาหรือยิ่งกว่าแบบเศรษฐกิจไม่ดีอะคือการที่พี่สมชายปิด ad หนูอะปิดเพจหนูเงี้ย
พี่สมใจคือใครวะ
พี่มา
ปิดเพจไปเลยเหรอ
ใช่ปิดบัญชีข้างหลังบ้านนะคะไม่ให้ยิง ad แล้วก็ไล่เพจแรกเริ่มเศร้าเพจเพจที่สองเพจที่สามคือปิดทุกเพจรายได้หลักของฉันหายไปในพริบตาวูบเลยอะแล้ววันนั้นหนูแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะคือท้อแบบเศร้าดูขอดราม่าพอพอนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาแบบพยายามหาทางรอดว่าอะไรที่เราจะรอดต่อไปได้
อา อา อา
ก็เลยเห็น
อืม
TikTok เนี่ยแหละที่มาทำไมถึงทำ
อือฮึ
TikTok